รางวัลว่าที่แฟนดีเด่นต้องเข้า นนกุลผู้จัดการหัวใจตามดูแลถึงกองถ่าย ตามดูแลถึงกองถ่าย รางวัลว่าที่แฟนดีเด่นต้องเข้า นนกุลผู้จัดการหัวใจ แอฟดูแลดีมาก ถึงแม้คิวงานจะยุ่งแค่ไหนสำหรับนักแสดงหนุ่มนนกุลชานนท์สันติธรกุล แต่หากมีเวลาว่างเมื่อไหร่ก็มักจะปลีกตัวไปดูแลหวานใจรุ่นพี่ แอฟทักษอร ภักดิ์สุขเจริญอย่างใกล้ชิดเสมอ ล่าสุดทางด้านอินสตาแกรมโพลิพัทจัดให้ก็ได้เผยคลิปน่ารักสุดฟิน เมื่อนนกุลตามมาดูแลแอฟทักษอรที่มีคิวถ่ายรายการสามแซ่บโดยการอาสาเป็นผู้จัดการส่วนตัวจำเป็น ซึ่งยังเขียนแคปชั่นแซวด้วยว่า ผู้จัดการหัวใจ ตามมาดูแลถึงกองสามแซ่บงานนี้ทำเอาแฟนๆ ต่างเข้ามากดไลค์ในความน่ารักของแอฟนนกุลกันสนัน เห็นแบบนี้แล้วอยากจะมีบอดี้การ์ดส่วนตัวที่ดูแลทั้งเรื่องงานและเรื่องหัวใจเหมือนแม่แอฟจริงๆเลยค่ะ